สวัสดีครับ ลูกเพจทุกคน วันนี้แอดจ่ากับแอดรัสกิก็ได้มาถึงที่สถานี kishi ที่จังหวัด wakayama แล้ว ซึ่งเป็น ปลายทาง
Love up เรา
ที่ทำการของในสถานีแมวทามะนะครับ ซึ่ง ได้เสียชีวิตลงไปแล้วและได้มีทามะรุ่นที่2เข้ามาทำการแทนแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
Thank you, thank you.
เดี๋ยวเราจะไป ชมข้างใน
あ、大丈夫です。ありがとうございます。
วิดีโอ
あ、これがクリップです。はい。
เดี๋ยวจะไปชมด้านในนะครับ
はい。
อันนี้ในสถานีนี่ก็ใจดีมากเลยนะครับ เยี่ยมมาก
はい、ありがとうございます。はい。
ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะฮะ เปิดแล้วอย่าลืมปิดด้วยนะครับ ของที่ระลึกนี่ก็มีหลายอย่างนะครับ มีอันนี้เป็นลูกอม แก้วน้ำโปสการ์ดนะ เป็นช้อนส้อม ถุงผ้า แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า เป็นโมเดลรถไฟ ไพ่แล้ว ก็ปฏิทินนะ อันนี้ก็เป็นหนังสือชีวประวัติ แฟ้ม เนี่ยที่ถ่ายเอกสารเก็บเอกสารนะ เสื้อ ถุงเท้า แล้วก็พกปากกา พวงกุญแจเข็มกลัดดินสอยางลบเทปนะ ที่ปิดตรงหูฟัง มือถือนะ โอ้หลายอย่างมากขนมก็มีนะ เครื่องดื่ม นะครับ ในสถานีแมวเนี่ยก็สามารถดูได้จากร้านขายของที่ระลึกนะ น่ารักมากตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกด้านหนึ่งนะ มีเครื่องรางด้วย ตุ๊กตาห้อยนะ ครับด้านนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็น ชุดยูนิคอร์นที่ผมใส่อยู่นะครับ สามารถใส่ได้ฟรีไม่คิดไม่มีค่าใช้จ่าย ด้านในเนี่ยเป็นคาเฟ่นะ คาเฟ่เป็นไงบ้างเข้าไปดูกันนะ ตู้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็นตู้เดิมของในสถานีแมวทามะนะครับซึ่งเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ตอนนี้ก็เป็น museum ไปแล้ว
อืม
เป็นที่ที่เดิมที่ทามะอยู่หลังจากที่ทามะเสียชีวิตแล้วได้ย้ายตู้นี้ออกมาไว้ที่คาเฟ่นะครับ อันนี้ก็เป็น พวกใบประกาศต่างๆที่ ทำการแต่งตั้งในสถานีแมวครับเป็นประกาศนียบัตรของแมว นี่ครับเป็นที่ระลึกนะอย่างเป็นทางการ จากจังหวัด wakayama นะโดยตรงเลยนะนี่ครับนี่ก็เป็นชุด อีกชุดหนึ่งของในสถานีแมวนะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นครับ รางวัลเกียรติยศแล้วก็เป็นร้านค้าด้านในนี้ก็มีของที่ระลึกเหมือนกัน ครับ
โอ้ธรรมะรูปนี้น่ารักมากเลย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปชมตัวด้านนอกในสถานีกัน และนี่ก็คือ ที่ทำการของในสถานีครับจากทางด้านหน้า เมื่อสักครู่นี้ที่เข้าไปตอนแรกนี่คือทางด้านหลังนะครับ แล้วในสถานีแมวเนี่ยก็จะมีเวลาทำการเหมือนกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะฮะยกเว้นวันพุธและวันพฤหัสนะที่ในสถานีเนี่ยจะต้องพักผ่อน อันนี้ก็เป็นตารางเวลาเดินรถครับเริ่มต้นจากสถานีตรงนี้ไปที่ สถานี wakayama ครับ สีดำเนี่ยเป็นวันธรรมดาส่วนสีแดงนี่คือเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะ ครับเนื่องจากสถานีเนี้ยเป็นสถานีต้นทาง ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับ ก็ไปจ่ายที่ปลายทางได้เลย นะครับสถานี kishi Station ไป อันนี้จะเป็น หลุมฝังศพของ สัตว์ที่ นายสถานีที่เป็นคนนะครับได้เลี้ยงไว้แล้วเสียชีวิตก็ได้ทำเป็น ศาลเป็นที่ระลึก นะ ให้กับพวกเขานะอันนี้คือศาลอิจิโกะนะเป็น จะเรียกว่าศาลก็คงไม่ใช่เนาะน่าจะเป็นสุสานมากกว่าเป็นหลุมฝังส่วนตัวนี้เป็นของธามะเลยนะเป็นของป้าธามะ ตัวนี้เป็นตัวศาลนะครับแต่หลุมฝังศพของธามะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้คือหลุมฝังศพของ ธามะนะ เราสามารถที่จะขอพรได้ครับคือไปซื้อแผ่นไม้จากร้านขายของที่ระลึกเขียน ว่าเรามีความปรารถนาต้องการอะไรหรือจะส่งกำลังใจให้ธามะขอให้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ แล้วก็ เราอาจจะบริจาคเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม
และ ปิดท้ายเลยนะครับด้วย ศาลโอโมชะนะครับโอโมชะเนี่ยเขาเป็นหมาเป็นสุนัขนะครับ ครับก็คงจะ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะรถไฟยังไม่มา ขบวนต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นธามะเดนชะนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวในอีกคลิปหนึ่งให้ดูขอบคุณสำหรับการติดตามครับ